อืมฟรีในฟรีก็มามาบวกเพิ่มมาอีกสิบ free spin ยั่วๆจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ UFA หกห้าหกเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียว UFA หกห้าหกเนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเลือกเล่นเกมใหม่ล่าสุดของทางค่าย พี จี นะทุกคน Garuda Game นะอัญมณีของ Garuda นะคะมารุ้นกันว่าเกมใหม่มันจะปังหรือเปล่านะคะมาวันนี้เจ๊ก็หอบทุนมา สามพันถ้วนๆนะเจ๊ขออนุญาตกดเล่น bet หนึ่งร้อยเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะผมมารุ้นกันว่าวันนี้เราจะบวกหรือเปล่านะคะคือเลือกเล่นค่ายนี้มาคือเขามีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนเล่นง่ายจ่ายจริงด้วยเนาะมาลุ้นกันว่าเราจะบวกมาเท่าไหร่นะคะมาขออนุญาตหมุนเทอร์โบเลยก็แล้วกันเนาะคือก็แอบไปเล่นหลังไมค์มาแล้วแหละเกมใหม่นะทุกคนคือเวลาเข้า free game นะโอ้โหคือดีมากเนาะไม่มีการซื้อ free game ด้วยนะทุกคนตัวแพงสุดก็จะเป็นอัญมณีสีม่วงนะแล้วเราก็เติมเติมช่องวงกลมให้มันเต็มเอ้าอะไรวะ free game เข้าแล้วทุกคนโอ้โหเข้าแบบเร็วมากยังไม่สองนาทีนะมาฟรีในฟรีหรือเปล่าอือยังไม่สองนาทีคือแบบ free spin มาสามตัวเข้า free game โอ้โหมาดิฟรีในฟรีก็มาว่ะโอ้โหปังมากแม่บวกเพิ่มมาอีกสิบ free spin นะทุกคนโอ้โหปั่นยาวไปเลยนะตอนนี้คือเมื่อกี้เจ้พูดถึงว่าถ้าเราเติมอ่าวงกลมสีส้มเนี่ยให้เต็มเนี่ยมันก็จะเพิ่มตัวคูณมาครั้งละสามนะทุกคนจากสามก็เป็นหกจากหกก็เป็นเก้านะโอ้โหมาตอนนี้คือมีลุ้นแล้วนะทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนทีเฮ้ยโอ้โหอัญมณีดอกนี้มาอืมเสียดายคูณแค่สามเองนะเอ้าตัววายเพิ่มมาอีกนะดอกนี้ถ้า <laughs> โอ้โหลิ้นคือแบบพันกันเลยนะดีใจมากนะไม่คิดว่าโบนัสจะแตกเร็วขนาดนี้นะทุกคนแล้วก็ฟรีในฟรีบวกมาเพิ่มอีกนะคือดีมากอะทุกคนงานดีมากไปต่อไม่รอแล้วนะคะผมขอให้ได้ขอให้โดนทีเฮ้ออืมมาไปต่อลูกพี่มาวายมาเต็มแบบนี้นะจัดหนักจัดเต็มคูณเก้าจัดมาเลยครับผมโอ้โหปังมากแม่ดอกนี้มาอีกเมกาสามพันหกร้อยสี่สิบห้าบาทเออมันก็ได้อยู่นะครับผมอืม มา ชอบตรงตรงที่เวลามันแจกมันแจกหนักไง มันเพิ่มตัวคูณขึ้นหนักเนาะ เมกามาอีก สี่พันสี่ร้อย นะผม คือตอนนี้ได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะผม จริงๆก่อนเราจะเข้าฟรีเกมยังไม่หมดทุนเลยนะทุกคน คือเข้าง่ายมากเนาะ มาเหลืออีกห้าไม้หรือจะให้มาแค่นี้นะ แต่เสียดายนะเกมมันแบบไม่ทันสมัยอะรูปสัญลักษณ์มันมันดูเก่าแก่เกินไป ถ้ามันแบบทำให้สดชื่นกว่านี้มันน่าจะน่าน่าเล่นกว่านี้เนาะทุกคน มา ยังไปต่อ ยังคงไปต่อ ยังคงไปต่อ อืม ดอกนี้เท่าไหร่ รางวัลรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน เออ บวกมาเท่าไหร่ ทุนเรา สามพัน บวกมา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้า บาทเลยทีเดียวนะทุกคน ปังไม่ไหวมากแม่ แล้วก็โบนัสแจกเร็วแจกง่ายมากเนาะ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกาแบบเจห้ามพลาดเลยที่นี่ที่เดียว อยู่ฟ้าหกห้าหก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็สวีดัสสวัสดีจ้า บ๊ายบาย